สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปทำศิลปะนะคะเมื่อวันศุกร์คุณครูได้แจกกระดาษพุกไปให้เด็กๆแล้ว เอาละค่ะเดี๋ยวเด็กๆไปรับชมวิธีการทำกันเลยนะคะ
ค่ะเริ่มจากให้เด็กๆนอนลงไปบนกระดาษนะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ ใช้ปากกานะคะ ลากเส้นตามรูปร่างของน้อง อาจจะเริ่มจากส่วนบนก็ได้ค่ะแล้วค่อยๆลากไปตาม ขอบ ส่วนต่างๆของร่างกายของน้องนะคะ รอบๆทุกส่วนเลยนะคะ มาที่ขาด้วยค่ะ ตอนนี้ลูกๆต้องนิ่งนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยกันก็ได้ค่ะ ให้ทั่วตัวเลยนะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ อ่าเมื่อครบแล้วรอบแล้วเด็กๆก็ลุกขึ้นได้ค่ะ เห็นไหมคะเราก็จะเห็นเป็นโครงร่างใช่ไหมคะรูปร่างของเด็กๆคราวนี้ คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆก็ช่วยกันวาด อวัยวะส่วนต่างๆค่ะ เช่นผม นะคะรูปหน้า แล้วก็ใส่รายละเอียดของหน้าตาลงไป มีลูกตา มีจมูก มีปาก แล้วก็อาจจะใส่เสื้อผ้าด้วย นี่วาดวาดเสื้อผ้าด้วยนะคะ กางเกงถ้าเป็นเด็กผู้ชาย เป็นเด็กผู้หญิง กางเกงหรือกระโปรงก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วช่วยกันทำอะไรคะ ระบายสีค่ะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมร่วมกันนะคะ ระหว่าง พ่อคุณพ่อคุณแม่และลูกนะคะ ช่วยกันทำนะคะ ค่ะ เราได้รูปร่างของเด็กๆแล้วหน้าตาน่ารักเลย นี่ช่วยกันระบายสีนะคะ ระบายสีให้สวยงามแล้วก็นำมาส่งคุณครูค่ะ ถ่ายรูปส่งมาให้ดูก่อนก็ได้นะคะ
เอาละค่ะ เด็กๆก็ได้รับชมคลิปกันไปแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เด็กๆร่วมกันทำกิจกรรมด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกับคุณครูในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ